ที่ บรรยากาศของหมู่เจ็ดตำบลตะลุโบะนะครับ ขณะนี้เราได้รับข้อมูลมาว่าสจโอม และอาหารแห้ง ข้าวกล่องน้ำดื่มและขนมเบื้องต้นแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเพราะหมู่เจ็ดตำบลตะลุโบะนั้น ยังไม่มีการช่วยเหลือใดๆนี่คือการช่วยเหลือ แรกที่เราจะได้รับจากสจโอม วิ่งเข้ามาเลย โอมวิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลย ครับตอนนี้สจโอมได้ได้มาถึงแล้ว ได้มาถึงแล้ว นะครับเพื่อที่จะเอาข้าวกล่องขนมและน้ำดื่มนะครับมามาช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ขณะนี้สจโอมได้เดินทางมาถึงแล้ว นะครับ และได้ประสานงานเพื่อ standby ตอนนี้เรา standby เรือไว้นะครับเรา standby เรือไว้และทีมผู้ใหญ่บ้านและ ชรบพลส ได้เตรียมพร้อมในการในการให้ความช่วยเหลือ นะครับ อ่าขยับขยับเรือขยับเรือ ขยับเรือเข้าไปหน้าเลย ขยับเรือไปหน้าเลย อ้าวเหรอ อ่าโอเคโอเค อย่าถ่ายอย่าถ่าย โอเคโอเค โอ้โอ้ ไปน้องห้ามปิดไปไลฟ์สดอยู่ โหผู้ช่วยสุดยอดเลย
Tu kan jalan main ya ajak kami. Yo yo buat video ni ah gila kau tak ada. Kena buat video om.
นั่นแหละนั่นถ่ายอยู่นะ
Diaถ่ายออกหน้า kita หน้า kita.
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ไม่ไม่ถ่ายไปเลยอ๋อ หมุนกล้องมา เดี๋ยว
Kau tak ada.
อ๋อตัวว่าง เขาต้องหยุดเขาจะหยุด เขาจะหยุดเขาจะถ่ายแล้ว วิวอ่ะ
Ibu tak ai ngomong.
ถ่ายภาพเลยถ่ายภาพเลยถ่ายถ่ายวิดีโอไปเลย
ครับขณะนี้ความช่วยเหลือชิ้นแรกนะครับ ที่ได้มาถึงแล้วหมู่เจ็ดตำบลตะลุโบ เพื่อบรรเทาเบื้องต้นนะครับ เพื่อบรรเทาเบื้องต้นนะครับ ครับ
หมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด เป็นไงบ้างเดือดร้อนไหมเดือดร้อนมากไหมหมู่เจ็ด
ร้อนค่ะน้ำไม่มีกินเลย ขออาหาร
Ah, okey. Okey okey, mari mari. Kita kita kita. Itu bagi bagi yek yek tangan dulu ya nama ya.
Itu.
Ah okey. Ah
Itu.
Yai yai.
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ่าบ้านเช่ายี่ โอ้ละยี่สิบสี่เอายี่สิบ
อ่าโอเค
Itu lock ah.
Lock lock lock.
Oh, ano yot ni?
Ya, ikut nak long nak apa
Ah ah. Ahยี่สิบ ยี่สิบพอบ้านเช่า
Tapi kita apa biasa lagi ni? Nak ada
เยอะหกหลัง
Oh, yang saya tu, yang dia. Kau ya tu, ya dia.
ยังไม่ยังไม่มีถุงนะ อ้าวอัลฮัมดุลิลลาห์ยะซากัลลอฮุค็อย การบริจาคเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไปตอนนั้นต่อมาโน่itu ยี่สิบตัว เออจะตั้งตรงไหนมันไม่มีถุงใช่ไหม ดีกว่า เออลองนับดูสิ
โอเคด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยครับผม
ตอนนี้สจได้เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแล้วครับ เพราะว่าตากล้องเองเดินไม่ได้นะครับขาบวม ขาบวมเดินไม่ได้เดินน้ำไม่ได้ครับ ขอขอบคุณ น้ำใจเลี้ยงเลี้ยงทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลตะลุโบะ ขอยุติการไลฟ์สด เพียงเท่านี้เดี๋ยวสจโอมจโอมนะครับลุยน้ำเข้าไปแล้ว ลุยน้ำเข้าไปในหมู่บ้านพบปะประชาชนนะครับตอนนี้ เนี่ยเป็นการช่วยเหลือ มื้อแรกของ หมู่เจ็ดตำบลตะลุโบะจากสจโอม ขอเป็นตัวแทนของ ชาว ตำบลตะลุโบะชาวหมู่เจ็ดทั้งหมด อ ขอขอบคุณสจโอมที่มีน้ำใจกับเรามาตลอด อระยะเวลาในการ ดำรงตำแหน่งสจ สองวาระ และวาระต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ท่าน มาเป็นสจของเราอีกครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ วัสสลาม